พี่น้องประชาชนที่เป็นด้านแรงงานนะคะที่มาประกอบสมาชีพในในจังหวัดปทุมธานีส่วนด้านสถิติก็จะเป็นผู้ที่เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆเพื่อไปให้ท่านผู้ว่าเอามาแยกประเภทหรือว่า ได้รู้ข้อมูลว่าท่านจะพัฒนาปทุมธานีไปในแนวทางไหนนะคะ ในในความรู้สึกที่มองว่าวันนั้นได้คุยกับท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าก็บอกว่าถ้ากิจกรรมแบบนี้ควรจะให้ให้สื่อได้รู้จักแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเราด้วยก็เลยสัมมนาหรือมามาเยี่ยมญาติในเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะแวะอ่านเลี้ยวเข้าปทุมนิดนึงไหมเพื่อที่จะ ให้ได้เห็นว่าธรรมชาติหรือว่าสิ่งที่มีอยู่ที่ปทุมธานีเนี่ย บางคนที่ไม่มาเนี่ยคือเป็นอันซีนของเขาเลยนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้พวกเราสะท้อนออกไปหาพี่น้องประชาชนก็คือเรื่องของ การที่จะทำให้เศรษฐกิจของปทุมธานีคือให้มันให้มันจากไหนคะ
สมาคมสื่อ
อ๋อสมาคมสื่อเลยนะคะ วิธีการหรือช่องทางไหนจะจะส่งข่าวถึงกันได้ที่มันแบบรวดเร็วอย่างเงี้ยนะคะคือวันนั้นน่ะจากการที่ได้คุยกับท่านผู้ว่าก็บอกว่า ช่องทางนึงก็คืออยากให้เรา ทำเป็นเป็น ก็เลยบอกว่าในไหนสื่อมาแล้วเนี่ยเราอยากจะให้สื่อเอออยากอย่างมา key man สำคัญสำคัญอยู่ในกลุ่มนี้ซึ่งถ้ามีอะไรที่ต้อง feedback กลับมาหาผู้ว่าหรือเป็นเหมือนกับแบบ เราจะขอไปลงทะเบียนเลยค่ะแล้วในเรื่องของการทำบัตรสื่อมวลชนหรือว่าการทำบัตรอะไรที่เราออกไปเวลามีงาน แต่กลุ่มไลน์ของที่เป็นกลุ่มที่จะส่งข่าวอย่างเดียวเนี่ยก็ควรจะแยกออกมาจากกลุ่มที่เป็นกลุ่มเฮดกลุ่มที่เป็น ที่อะไรที่มันแบบด่วนๆสำคัญข้างหน้าในครั้งหน้า จะพยายามเชิญสื่อมามาให้มากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวพอเราทำเป็นทำเป็นกลุ่มไลน์ของเราอะค่ะเบื้องต้นอย่างวันนี้ค่ะแล้วก็ ประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ทางนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีมีเรื่องราวอะไรที่มีอนุมัติให้ประชาชนดำเนินการอะไรบ้างหรือว่าให้แต่ละกระทรวงทบวงกรมเนี่ยพิจารณาดำเนินการเรื่องอะไรบ้างก็ ทางสำนักข่าวก็จะมีประเด็นดึงมาว่าประเด็นเด่นๆนะคะอย่างแม้แต่มาตรการช่วยเหลือของประกันสังคมหรือมาตรการ
จังหวัดปทุมธานีค่ะ จริงๆ ตอนนี้ก็คือของท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะคะได้รับมอบหมายก็คือว่าจะต้องทำเรื่องของ Data Center ศูนย์ข้อมูลของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งจะเป็นลักษณะของ อี ไอ เอส กับ เอ็ม ไอ เอส นะคะตัว อี ไอ เอส ก็คือตัว Exclusive
ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านวัฒนธรรมของของแต่ละอำเภอค่ะ อย่างถ้าเกิดล่องเรือเนี่ยก็คืออำเภอเมืองกับอำเภอสามโคกแน่นอนนะคะสองอำเภอถ้าเอาเฉพาะเฉพาะสโคปในจังหวัดเรานะคะไม่ไม่ข้ามไปถึงนนทบุรี อันเนี้ยก็ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีค่ะก็มีมีความพร้อมที่จะสนับสนุนข้อมูลให้กับสำนักงานการท่องเที่ยวนะคะเพราะเราถือว่าเราเนี่ย
ต่างทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ พวกนี้เราจะต้องสร้างความเข้มแข็งตรงนี้ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับพวกนี้มากกว่านะครับ พบปะกับตามแหล่งท่องเที่ยวผู้ประกอบการต่างๆไปเยี่ยมนะครับ ก็ให้กำลัง
นะคะแต่รู้สึกจะมีดำเนินการถึงเจ็ดหรือยังไงดิฉันจะก็ก็ทาง ในรายละเอียดก็คงต้องทางจัดหางานคงจะให้รายละเอียดได้เพราะว่าเขาจะมีใบประชาสัมพันธ์ของเขาอยู่ด้วยแล้วนะคะในเรื่องนี้เพราะว่าเราอยากจะเอาคนที่แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเนี่ยเอาเขาให้ขึ้นมาให้หมดเพื่อที่เราจะได้ดูแลเขาด้วยนะคะยิ่งโดยเฉพาะในช่วงที่มีโรคติดต่อเนี่ยเราจะเห็นความ
เราจะเจาะลึกถึงภาคประชาชนจริงๆ ซึ่งถามว่าตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่สื่ออยากได้ ในข้อมูลทุกๆส่วนไม่ว่าจะด้าน ความเป็นอยู่ ด้านความเดือดร้อน